สำหรับโรงเรียนนะครับหรือคุณครูท่านใดที่กำลังมองหา ระบบนะครับในการเช็คชื่อนักเรียนนะครับ วันนี้ผมมีอะไรดีมาแนะนำนะครับเพียงมีบัตรนี้ กับเครื่องนี้นะครับที่สำคัญครับซอฟต์แวร์ฟรีครับอย่าพลาดนะครับติดตามในคลิปครับวันนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่า หลายโรงเรียนนะครับหรือคุณครูหลายๆท่านเนี่ยที่ทำงานด้านกิจการนักเรียนนะครับมองหาระบบที่จะมาช่วยลดภาระงานนะครับพร้อมกับการเช็คชื่อนักเรียนเนี่ยที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านคุณครูทองคำมากมีนะครับครูชำนาญการพิเศษนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวให้ท่านมาเล่าให้ฟังว่าอุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ในตรงหน้าตรงนี้นะครับมีบัตรนี้นะครับกับเครื่องนี้มันทำงานยังไงและมันคืออะไรนะครับมันจะช่วยอำนวยความสะดวกยังไง คุณครูทองคำเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับสำหรับกล่องตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนพัฒนาต่อยอด จากระบบที่โรงเรียนส่วนใหญ่ใช้กันอยู่แล้วนะครับก็คือระบบ SMSS นะครับ เพียงแต่ว่าตัวเก่าหรือตัวที่ใช้ปัจจุบันนั้นในตัวมาตรฐานนะครับ มันจะ เช็คชื่อ เข้าแถวหรือการมาเรียนของงานกิจการนักเรียนโดยการให้ครูที่ปรึกษาเดินไปที่แถว จากนั้นก็เช็คการมาเรียนโดยการ เช็คชื่อนักเรียนในแถวนะครับ ก็มีการพัฒนาต่อยอดมาก็คือใช้กล่องนี้นะครับ เอาไปติดตั้งที่โรงเรียนแล้วก็จากนั้นก็ใช้บัตร สแกนนะครับเข้าโรงเรียน หลังจากที่นักเรียน สแกนบัตรแล้วนะครับ ข้อมูลทั้งหมด ที่นักเรียนเข้ามาเรียนก็จะถูกส่งไปที่ระบบ SMSS เป็นการอำนวยความสะดวกโดยไม่ต้องไปเช็คที่แถว แต่สามารถที่จะเช็คที่ กล่องนี้ได้เลยนักเรียนมาถึงตอนไหนก็เช็คได้เลย ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับคือนักเรียนที่ลืมบัตรมาทำไงนะครับอันนี้สำคัญ ก็ไม่ยากครับไปหาคนที่ปรึกษาให้เช็คให้ตามปกติ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาใช้ได้นะครับ
แต่ก่อนเราต้องให้ครูเช็คใช่ไหมครับในระบบ SMSS เนาะคุณครูที่ปรึกษาเช็คในแถวตอนเช้าแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนจากครูที่ปรึกษาเช็คใช้บัตรนี้แตะได้เลย
ครับผม ใช่ถูกต้อง
คุณครูครับ ตัวนี้ถ้าเราจะไปใช้เนี่ยอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วขั้นตอนในการใช้มันต้องทำยังไงบ้างครับ
อันดับแรกนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีนะครับก็คือกล่องที่ใช้ในการ สแกนบัตรอันนี้ต้องมีแน่นอนนะครับ ทีนี้ ส่วนต่อมาคือการเก็บข้อมูลบัตร เพื่อผูกกับ นักเรียนนะครับเราก็ต้องใช้ตัวอ่าน ผูกกับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลบัตรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว Access Point นะครับ ที่จะแจกอินเทอร์เน็ต ให้กับตัวกล่อง ก็จะประกอบด้วย3ส่วนนะครับที่จำเป็นนะครับก็น่าจะมีอุปกรณ์เท่านี้ครับ จากนั้นก็มีแค่บุคลากรที่จะมาช่วยในการที่จะผูกบัตรนักเรียน เข้ากับตัวบัตรเข้ากับตัวนักเรียน ก็พร้อมใช้งานนะครับ ง่ายสไตล์ SMSS นะครับ
สมมติโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอยากจะได้เครื่องนี้ไปใช้งานเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างครับคุณครูครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเราคงจะต้องใช้วิธีการคือส่งอุปกรณ์ทั้งหมดไปให้นะครับซึ่งตัวนี้ จะต้องมีการติดตั้ง ผูกกันไว้กับกล่องนี้ เพื่อที่จะให้สามารถทำงานได้ จากนั้นก็หาเน็ตมาเสียบใส่ครับ แล้วก็ไปแขวนไว้ ส่วนกระบวนการใช้งานในส่วนของตัวระบบ SMSS นั้น ทางเขตหรือทางกระทรวงที่ดูแลซอฟต์แวร์ตัวนี้อยู่ก็น่าจะ อบรมให้ ทุกปีนะครับตั้งแต่10 ปีที่ผ่านมานี่อบรมให้ทุกปีนะครับแล้วก็มีพี่น้องเรานะครับหลายคนทำคลิปแรงต่างไว้ใช้งานเรียบร้อย น่าจะแก้ปัญหาส่งซอฟต์แวร์ได้ส่วนตัว อุปกรณ์ก็ ใช้แค่ผูกบัตรซึ่ง มีคู่มือนะครับแล้วก็ถ้าสงสัยประการใดก็น่าจะ conference กันนะครับแล้วก็แนะนำให้ใช้งานได้นะครับ
คุณครูทองคำครับ อยากให้คุณครูได้สาธิตนะครับกระบวนการในการทำงานของระบบนิดนึงว่ามันมีขั้นตอนในการทำงานยังไงนะครับแล้วมันจะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ไปใช้ยังไงบ้างครับ
โอเคครับมาลองกันว่ามันจะง่ายยังไงครับ การใช้งานนะครับก็ง่ายสไตล์ SMSS ครับก็คือเราต้องผูกบัตร นักเรียนนะครับเข้ากับระบบก่อน โดยการ ไปที่ บันทึกข้อมูลนะครับบันทึกข้อมูล ใส่เลขประจำตัวนักเรียนเข้าไป นะครับแล้วก็หาเลขประจำตัวนักเรียนก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ แตะบัตรเพื่อบันทึกนะครับอันนี้ใบที่1นะครับใบที่1ต่อไปคนที่2ต่อไปคนที่3นะครับ เรียบร้อยครับขั้นตอนการบันทึกบัตร ต่อไปเราก็มาดูที่ SMSS ถึงขั้นตอนการบันทึกนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ครูที่ปรึกษาใช้ในการ เช็คชื่อนักเรียนใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ครูที่ปรึกษาอาจจะไม่ต้องมาเช็คแล้วนะครับ อาจจะไปดูแลในส่วนอื่นก่อนแล้วก็ค่อยมาเช็คว่าใครมาใครขาด เมื่อนักเรียนมาถึง โรงเรียนแล้วนะครับ ก็แค่ แตะบัตร นะครับแตะบัตร คนที่หนึ่งนะครับเมื่อแตะบัตรเสร็จนะครับ ผลก็จะมาขึ้นที่ ระบบ SMSS ทันที ครับ นี่คือผลการสแกนบัตร ใบที่1นะครับต่อมานักเรียนคนที่2ครับเมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วก็แค่แตะบัตร เราลอง refresh ดูนะครับว่าผลมายังไงนะครับคนที่3มาโรงเรียนก็แตะบัตร ครับถ้านักเรียนจำนวนมากหลายพันคนก็ เช็คจากหน้าประตูโรงเรียนก็ถือว่าจบครับในการทำงาน
คุณครูครับสมมติว่ามีคนที่ดูคลิปนี้แล้วเกิดความสนใจที่อยากจะสื่อสารหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจะติดต่อคุณครูได้ยังไงครับ
ก็ติดต่อที่ Line Official Account นะครับ ชื่อว่า XMSS นะครับ ตามนี้นะครับ ก็สามารถจะคุยกับทีมงานนะครับเพื่อที่จะทำการ support แล้วก็ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ ตลอดเวลาครับครับผม